โอเคนะครับ ในคลิปวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวอีเวนท์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อคืนนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นกิจกรรมของนักเตะลาลิก้าสเปนนะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เรามาเก็บแต้มจากการทำภารกิจตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำภารกิจครบทุกอย่างแล้วนะครับ เราจะได้แต้มอยู่ประมาณ 170 แต้มต่อวันนะครับ เพราะว่าวิดีโอตรงนี้เราสามารถดูได้ 2 รอบนะครับ เมื่อเราทำการเก็บแต้มตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถนำมาเปิดการ์ดปริศนาตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าหากเราทำการเปิดครบ 9 ช่องนะครับจำนวนนักเตะปริศนาตรงนี้มันก็จะปลดล็อกให้เราทันทีนะครับ ซึ่งตรงนักเตะปริศนานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนั่นเอง ก็เป็นนักเตะในตำแหน่ง CM นะครับ OVR 110 ที่เราสามารถได้ฟรีนะครับ ถ้าหากเราทำการเล่นกิจกรรม และเปิดการ์ดปริศนาจนครบทั้งหมด 9 ช่องนะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับก็ได้มี pass เล็กเข้ามาด้วยนะครับ เป็น pass ของลาลิก้า pass นะครับ นักเตะที่เข้ามานะครับก็คือโมลิตนั่นเอง ตำแหน่งกองกลาง ซึ่งราคาในการเปิด pass ครั้งนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,000 FIFA Point นะครับ เราสามารถซื้อได้จากในร้านค้านะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ 1,000 FIFA Point นั่นเอง ในส่วนของ pass ใหญ่นะครับ หรือว่า FIFA Pass ตรงนี้ก็จะมีนักเตะที่เข้ามานะครับ นั่นก็คือบาโจ OVR 113 นะครับ เราสามารถมาเปิด pass เพื่อแลกนักเตะตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งสำหรับในกิจกรรมนี้นะครับ ก็มีนักเตะที่เข้ามาใหม่ตามนี้เลยนะครับ เป็นนักเตะในลีกลาลิก้าสเปนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซิม่า เวเนซิอุส กิตมัน โมลิต มิลิเตา OVR 111 เลวันดอฟกี้ อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งแต่ละตัวนะครับก็จะอยู่ที่ OVR 111 ถึง 112 นะครับ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งพอสมควรเลยนะครับ ในนักเตะลาลิก้าสเปนนั่นเอง ในส่วนของไอคอน TOTS นะครับ ก็มีโรนัลโดอ้วนร่างใหม่เข้ามานะครับ เป็น OVR 115 สามารถมาสุ่มได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็มีนักเตะในส่วนของวิเอล่าเข้ามาด้วยนะครับ ในตำแหน่ง CM บัลลักในตำแหน่ง CAM แล้วก็เดียเปโลนะครับ ในตำแหน่ง CF นั่นเองสำหรับแพ็กการ์ดนะครับที่เข้ามาก็จะมีในส่วนของแพ็ก Ultra TOTS ลด 50% นะครับ จะอยู่ที่ราคา 2,500 FIFA Point นะครับ ซึ่งในการ์ดนี้นะครับก็จะลุ้นรับนักเตะตัวใหม่อย่างโรนัลโด R9 OVR 115 ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสำหรับการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็รู้สึกว่ายังไม่มีอัปเดตเข้ามานะครับ ตรงนี้ในรูปภาพยังไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเราแลกไปแล้วเราจะมีโอกาสได้รับตัวใหม่หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ รู้สึกว่ากิจกรรมนี้จะไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเข้ามามากนะครับ ก็มีแค่กิจกรรมลาลิก้าสเปนเข้ามาเล็กๆ น้อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เข้ามาผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตเพิ่มเติมนะครับโอเคนะครับ ก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับผม